ดูดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราศีเมถุนหรือว่ามิถุน ราศีแห่งสติปัญญา ชอบจับปลาสองมือ การไม่อยู่นิ่งประกอบด้วยสติปัญญา มักจะทำอะไรสองอย่างในเวลาเดียวกัน เหมาะที่จะเป็นนักกฎหมาย นักปรัชญา นักประดิษฐ์ นักคิดค้น นักพูด ผู้แทนที่ชอบชีวิตหลายรูปแบบ ทางด้านอุปนิสัยใจคอ เป็นคนใจร้อน หุนหันพลันแล่น การงานที่ทำก็เรียกได้ว่ารวดเร็วกว่าราศีอื่น เพราะว่าไม่ค่อยจะสุขุม กิจการที่ทำบางทีก็เกิดความผิดพลาด บางครั้งเป็นคนที่มีความไม่เชื่อมั่นในตนเอง คิดว่าสมควรจะทำอะไรสักอย่างแบบนี้ แต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆ พอลงมือปฏิบัติจริงๆ กลับไม่เอาตามที่วางแผนเอาไว้ ไปทำอีกอย่างหนึ่ง เกิดความโลเลไม่แน่นอน ทำอยู่บ่อยครั้งจนเกิดเป็นนิสัย ชอบทำงานที่มีผู้อื่นวางแผนให้ ลักษณะรูปร่างของชาวราศีมิถุน มักจะมีรูปร่างสันทัด ผิวสองสี ถ้าใครผิวขาวก็เรียกได้ว่าไม่ถูกโฉลก รูปร่างดี จัดได้ว่าสวยงามเลย ไม่ขี้เหร่นะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับหล่อเหลาเอาการมาก จัดได้ว่าพออาศัยเดินเหินไปไหน มีลักษณะที่ดี อาจจะต้องตาต้องใจกับเพศตรงข้ามได้ เรื่องการแต่งเนื้อแต่งตัว เรียกได้ว่าพิถีพิถันเลยทีเดียว มองดูสวยงาม ข้อนี้ถือว่าเป็นนิสัย มักจะเกิดผลดีกับตนเอง ส่วนผู้หญิงนั้นชอบแต่งตัวให้สวยงามตลอดเวลา การย่างก้าวงดงามสะดุดตากับเพศตรงข้าม ดวงตานั้นมองใครก็จะได้ว่ามีลักษณะของความเจ้าชู้ มีแววส่อไปทางนี้มากกว่าผู้อื่น เพศหญิงของชาวราศีมิถุน ผิวเนื้อสองสีเช่นเดียวกัน ไม่สูง ไม่เตี้ย มีลักษณะที่ดีจึงจะถูกโฉลก ความรักคู่ครอง เพศชายของชาวราศีมิถุน มีลักษณะอาการคล่องแคล่วว่องไว รูปร่างดี สวยงาม หล่อเหลา แต่ออกลักษณะไปทางที่ว่ามาข้างต้น ส่วนความรักและคู่ครองของเพศหญิง เป็นที่ต้องใจของเพศตรงข้าม อาจจะเป็นเพราะรูปร่างหน้าตาใบหน้า เป็นที่ชื่นชอบ เพราะว่าหน้าตาดูดี